อิซากายะ พื้นที่เมาแต่ห้ามนั่ง จุดตั้งต้นของอิซากายะต้องย้อนก่อนยุคเมจิหรือประมาณคศ 1868 ถึง 1912 อิซากายะมาจากสองคำนั่นก็คือคำว่าอิมาจากคำว่าอิโกโคชิแปลว่าสถานที่สบายสบายส่วนซากายะหมายถึงร้านสาเก เมื่อนำสองคำมารวมกัน จึงเป็นความสบายที่ร้านสาเกนั่นเองก่อนจะเรียกอิซากายะร้านเหล้าเหล่านี้ถูกเรียกว่าอากาโชชิน แปลว่าโคมไฟสีแดง เพราะร้านอิซากายะเนี่ยจะนิยมแขวนโคมไฟสีแดงไว้หน้าร้าน ให้ลูกค้ารู้ว่าร้านนี้เป็นร้านอิซากายะนะไม่ใช่ร้านอาหารทั่วไป จุดบ่งชี้อีกอย่างว่าเป็นร้านอิซากายะนั่นก็คือรูปแบบการยืนดื่มและยืนเมา ใช่ครับ ฟังไม่ผิดหรอกถ้าจะไปร้านอิซากายะคุณจะไม่มีที่นั่ง ยืนดื่มกันทั้งคืน แต่เพราะร้านอิซากายะเป็นร้านที่ได้รับความนิยมสูงในหมู่ซาลารี่มังหรือที่เราเรียกกันว่าคนวัยทำงาน จึงทำให้วัฒนธรรมการดื่มเปลี่ยนไป การดื่มมีความหนักหน่วงมากขึ้นทำงานหนักเลิกงานดึกมาก็ดื่มไม่ยอมงานเลย ในที่สุดก็ต้านทานแรงเมาไม่ไหว ชาวสลามังรีจึงร้องขอลังสาเกมานั่งพักขาและแล้วหนึ่งคนเริ่มหลายคนตาม การนั่งส่งผลดีไปสู่ร้านทำให้ขายเหล้าได้มากขึ้น จนเกิดเป็น nomunication ซึ่งมาจากสองคำ nomu หมายถึงการดื่มส่วน communication หมายถึงการสื่อสารนั่นเอง ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาร้านอิซากายะก็กลายเป็นหมุดหมายของเหล่าประชาชนคนเลิกงาน มาพร้อมกับที่นั่งเพื่อดื่มกินและพูดคุยกันสำหรับวันนี้ขอฝากเซไคโนะยามาจัง ปีกไก่ทอดและเกี๊ยวซ่าคือดี สมคำร่ำลือ เพราะของดีต้องรีวิว